เตรียมใจให้พร้อม เพราะ OPPO Find X9 Series รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมกล้อง Hasselblad สุดเทพความละเอียดทะลุ 200MP แถมแบตเตอรี่อึดสะใจ 7000 mAh ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนเรือธงที่จัดเต็มทุกด้านห้ามพลาดบทความนี้เด็ดขาด OPPO ได้เริ่มเปิดตัว Find X9 Series อย่างเป็นทางการในประเทศจีนแล้วครับ คราวนี้มาพร้อมกันถึง 2 รุ่นนั่นคือ OPPO Find X9 และ OPPO Find X9 Pro ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดใหม่หมดจดแทบจะทุกองค์ประกอบตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกประสิทธิภาพกล้องถ่ายรูปแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น และระบบซอฟต์แวร์ภายในที่ลื่นไหลและฉลาดล้ำกว่าเดิม ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือดีไซน์ใหม่ของ OPPO Find X9 Series ที่บอกลาโมดูลลกล้องวงกลมขนาดใหญ่แบบเดิมๆไปอย่างสิ้นเชิงเปลี่ยนมาเป็นโมดูลสี่เหลี่ยมที่วางอยู่บริเวณมุมซ้ายบนของตัวเครื่องแทนนอกจากนี้ยังมีการปรับรูปทรงของตัวเครื่องให้เป็นแบบจอแบนและกรอบเครื่องเหลี่ยมในทั้งสองรุ่นเพื่อให้ดูทันสมัยและจับถือได้ถนัดมือมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าขนาดหน้าจอของทั้งสองรุ่นจะแตกต่างกันเล็กน้อย โดย Find X9 จะมาพร้อมหน้าจอขนาด 6.59 นิ้ว ในขณะที่ Find X9 Pro จะมีหน้าจอขนาด 6.78 นิ้ว แต่ทั้งสองรุ่นก็ยังคงใช้เทคโนโลยีหน้าจอ OLED ขอบบางเฉียบความละเอียดสูงสุดถึง 1 5K พร้อม refresh rate 120 Hz ที่ให้ภาพคมชัดสีสันสดใส และการแสดงผลที่ลื่นไหลสุดๆ ที่สำคัญคือความสว่างสูงสุด 3600 nits ทำให้มองเห็นได้ชัดเจนแม้ใช้งานกลางแจ้งที่มีแสงจ้า สำหรับสีสันของรุ่นที่เปิดตัวในประเทศจีนจะมีให้เลือกถึง 4 สีสำหรับ Find X9 ได้แก่สีดำ สีขาว สีเทาและสีแดงในขณะที่ Find X9 Pro จะมีให้เลือก 3 สีคือสีขาว สีเทาและสีแดง ไม่มีสีดำ ซึ่งแต่ละสีก็มีความสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลือกได้ตามความชอบเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อน ใครที่คิดว่าแค่ดีไซน์สวยคงไม่พอ OPPO Find X9 Series ยังคงพัฒนาระบบกล้องร่วมกับ Hasselblad แบรนด์กล้องระดับโลกเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือการยกเครื่องด้วยฮาร์ดแวร์ใหม่ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นกล้องหลังของทั้งสองรุ่นมาพร้อมกันถึง 4 ตัว โดยมีสเปคดังนี้ สเปคกล้อง OPPO Find X9 50MP กล้องหลักเลยที่ 808 เศษ1ส่วน14 f16 OIS ระบบกันสั่น 50MP กล้อง ultra wide ISOCELL Gen 5 เศษ1ส่วน2 75 f20 50MP กล้อง Periscope 3x เลยที่ 700 เศษ1ส่วน1 56 f18 กล้อง True Chroma Color ช่วยให้สีสันสมจริงยิ่งขึ้น สเปคกล้อง OPPO Find X9 Pro 50MP กล้องหลัก เลยที่ 828 เศษ1ส่วน1 28 f15 OIS 50MP กล้อง ultra wide ISOCELL Gen 5 เศษ1ส่วน2 75 f20 200MP กล้อง Periscope 3x ISOCELL HP 5 เศษ1ส่วน1 56 f21 นี่คือจุดที่น่าสนใจ กล้อง Periscope ความละเอียดสูงถึง 200MP จะช่วยให้คุณซูมภาพได้คมชัดยิ่งกว่าเดิม กล้อง True Chroma Color ความดีงามของซอฟต์แวร์ในรอบนี้ก็คือในค่าเริ่มต้น OPPO Find X9 Series ทั้ง 2 รุ่นจะบันทึกภาพที่ความละเอียด 50MP เลย แทนที่ 12MP แบบเดิม ซึ่งจะช่วยให้ภาพที่ได้มีความคมชัดรายละเอียดสูง และสามารถนำไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้ง่ายยิ่งขึ้นส่วนด้านวิดีโอ ก็ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นเช่นการสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ 4K 60 fps Dolby Vision ในทุกกล้อง แต่ถ้าต้องการถ่ายวิดีโอ 4K 120 fps จะทำได้เฉพาะกล้องหลักและกล้อง Periscope เท่านั้น มาดูด้านสเปคภายในกันบ้าง OPPO Find X9 Series ใช้ชิปเซ็ต Dimensity 9500 รุ่นล่าสุด ซึ่งทาง OPPO เคลมว่า CPU เร็วขึ้น 32% GPU แรงขึ้น 33%และ NPU ไวเพิ่มขึ้น 111%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าทำให้การใช้งานโดยรวมลื่นไหลรวดเร็ว และตอบสนองได้ดีกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดทั้ง 2 รุ่น มีความจุสูงสุด 16 GB อ 1 TB ให้คุณเก็บไฟล์ต่างๆ ได้อย่างจุใจ ส่วนแบตเตอรี่ของทั้งสองรุ่นก็ได้รับการอัปเกรดให้มีความจุมากขึ้นอย่างมาก โดยมีความจุอยู่ที่ระดับ 7,000 mAh ทั้งหมดแบ่งเป็น OPPO Find X9 ความจุ 7020 mAh และรุ่น Find X9 Pro ความจุ 7500 mAh ซึ่งจะช่วยให้คุณใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดนอกจากนี้ทั้งสองรุ่นยังรองรับระบบชาร์จไว 80W และชาร์จไร้สาย 50W ทำให้คุณสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย สำหรับระบบปฏิบัติการ OPPO Find X9 Series มาพร้อมกับ ColorOS 16 เวอร์ชันล่าสุดบน Android 16 ตั้งแต่แกะกล่อง ซึ่งจะมาพร้อมกับแอนิเมชันใหม่ๆ ที่ลื่นไหลเอฟเฟกต์แสงที่สวยงาม และฟีเจอร์ OPPO AI ใหม่ๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้การใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณง่ายและสนุกยิ่งขึ้น มาถึงส่วนที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือราคา ราคาของ OPPO Find X9 Series มีดังนี้ ราคา OPPO Find X9 รุ่น 12GB 256GB 4399 หยวน ประมาณ 20,000 บาท รุ่น 16GB 256GB 4699 หยวน ประมาณ 21,450 บาท รุ่น 12GB 512GB 4999 หยวน ประมาณ 22,800 บาท รุ่น 16GB 512GB 5299 หยวน ประมาณ 24,200 บาท รุ่น 16GB อ 1TB 5799 หยวน ประมาณ 26,500 บาท ราคา OPPO Find X9 Pro รุ่น 12GB 256GB 5299 หยวน ประมาณ 24,200 บาท รุ่น 12GB 512GB 5699 หยวน ประมาณ 26,000 บาท รุ่น 16GB 512GB 5999 หยวน ประมาณ 27,400 บาท รุ่น 16GB อ 1TB 6699 หยวน ประมาณ 30,600 บาท โดย OPPO Find X9 Series จะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศจีนวันที่ 22 ตุลาคมนี้ และสำหรับตลาด global ก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าจะเปิดตัวในวันที่ 28 ตุลาคมนี้ บอกได้เลยว่าตลาดสมาร์ทโฟนในช่วงปลายปีนี้ต้องเดือดระอุอย่างแน่นอน แต่มีสิ่งหนึ่งที่น่าคิด แม้ว่า OPPO Find X9 Pro จะมาพร้อมกล้อง Periscope ความละเอียดสูงถึง 200MP แต่ความละเอียดที่สูงขนาดนั้นจำเป็นจริงหรือ คุณคิดว่าความละเอียดที่สูงขึ้นจะส่งผลต่อคุณภาพของภาพถ่ายมากน้อยแค่ไหน หรือว่าปัจจัยอื่นๆ เช่นขนาดเซ็นเซอร์ เลนส์ และซอฟต์แวร์ประมวลผลภาพจะมีความสำคัญมากกว่า คำถามชวนคิด คุณคิดว่า OPPO Find X9 Series คุ้มค่ากับราคาที่ตั้งไว้หรือไม่ และคุณคาดหวังอะไรจากสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้บ้าง มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์กันได้เลย ที่มา GSM Arena https://www.gsmarena.com/9 providence 9500 probos 200 for bradley new 69939.php.